เปิดภาพ ต้องเต นำทัพนักแสดง สัปเหร่อ ร่วมรำแก้บนแต่งหญิงเองสวยมาก ปล่อยภาพแรกต้องเตทิตินำทัพนักแสดงสัปเหร่อรำแก้บนบวงสรวงมาในชุดแต่งหญิงตามประเพณีอีสาน หน้าผมและเครื่องแต่งกายพร้อมมาก ผ่านพ้นกันไปแล้วสำหรับพิธีรำบวงสรวงแก้บนสำหรับผู้กับร้อยล้าน ต้องเตทิติศรีนวลที่เคยลั่นวาจาไว้ว่าหากภาพยนตร์เรื่อง สัปเหร่อทำรายได้ทะลุ100 ล้านจะขอแต่งหญิงรำแก้บน โดยงานครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนรุ่นพี่อย่าง ก้องห้วยไร่เป็นอย่างดี งานนี้เน้นจริงจังไม่ได้มาเล่นๆ เพราะถือเป็นการรำบวงสรวงแก้บนพ่อปู่แม่ย่าตามธรรมเนียมของชาวอีสาน จึงต้องให้ความเคารพนอบน้อม ซึ่งในขณะเดียวกันทางฝั่งก้องก็ได้จัดเต็มงานแก้บนที่มีผู้มาร่วมงานกว่าพันคนนะ ลานสนามบ้านตัวเองที่จังหวัดสกลนคร ด้านต้องเตจัดเต็มเครื่องแต่งกาย เสื้อผ้าอาภรณ์แบบชุดไทยถิ่นอีสาน พร้อมเครื่องหัวมวยผม ประดับด้วยเครื่องกรอบหน้าหรือกันเจียกมาพร้อมทับทรวงแนบหน้าอกและตามด้วยกำไลข้อมือสีทอง สวยงดงามมากทีเดียว ด้านบรรยากาศการรำบวงสรวงแก้บนก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน ทุกคนที่มาร่วมงานต่างพาถ่ายรูปกับผู้กำกับดังหลังเสร็จพิธี บางคนก็แยกไปแชะภาพร่วมเฟรมกับกลุ่มนักแสดงที่มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย เรียกได้ว่าบรรยากาศชื่นมื่นสุดๆ